มาคันนี้กันเลยครับกับเบนซ์หรูครับเบนซ์ก็คือเบนซ์เบนซ์หรูตัวนี้หายากเป็นเบนซ์แวน สามร้อย ที อี มีซันรูฟนะครับ <coughs> มาใน body ของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ มีไม่เยอะนะครับ body นี้ทรงนี้นะครับ คันนี้มาแนวรถเดิมรถบ้านนะครับ สีทองดูดซับนะครับ ขับแล้วรวยว่างั้น <laughs> ไม่รวยจะซื้อเบนซ์ได้ไงวะเออ นะฮะ ขับแล้วรวยขึ้นไปอีกนะอามาแนวรถบ้านสภาพงามๆนะครับ คนเล่นรถนี่ท่านละใครเล่นเบนซ์แวนมาตั้งแต่แรกไม่ต้องกังวลนะระยะยาวราคาแข็งโป๊กนะครับ ราคาแข็งโป๊กนะ มันหายากมากนะครับนี่ครับสภาพนี้ครับเดิมๆนะครับ ใช้งานปกติเป็นรถคันเดียวหรือเปล่าไม่รู้โอ้สรุปสองชั้นไว้เฮ้ย สรุปสองชั้นแม่อ่า รุ่นนี้เอกลักษณ์มันตรงที่การใบปัดน้ำฝนจะเป็นแกนเดียวนะ แกนเดียวใบเดียวปัดยาวทั้งทั้งบานเลยนะครับนะอ่า นี่หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ อย่าไปกังวลใจว่าราคามันแพงไปหรือเปล่า ไปหาประวัติดูนะครับ ไปเทียบดูครับ รุ่นนี้ body นี้รถแวน สามร้อย ที อี ราคาแถวนี้ทั้งนั้นแหละครับ คันนี้ไม่ได้แพงเกินไป ไม่ได้โหดเกินไป มาในรูปลักษณ์ที่ท่านพอใจหรือเปล่า สีทองดูดซับทรงรถบ้านครับผมทรงรถบ้านสภาพงามๆ รถพวกนี้เขาเก็บเขาเล่นกันครับ เบนซ์ S หนึ่งสองสี่ สามร้อย ที อี จี บี Spec Sunroof ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าท่านเอาไปแล้วสวมต่อหรือ เสียประกันชั้นหนึ่งต่อเนื่องได้ การมีประวัติประกันชั้นหนึ่งเท่ากับท่านสามารถเช็คประวัติได้สบายๆ รถคันนี้เชื่อว่าใช้งานแบบ แบบดูแลอย่างดีครับ คนขับก็มีตังค์พร้อมที่จะ maintenance มันนะครับ นี่ช่วงล่างหน้าหลังยังเป็นไฮดรอลิก balance สมบูรณ์นะครับอ่านี่เลยครับประมาณนี้เนื้อหาเครื่อง สามพัน ซีซีนะครับ เนื้อหาของรถคันนี้ แล้วแต่สไตล์ของท่านท่านชอบรถแบบไหนหรูหล่อเรียบร้อยรวยแต่งซิ่งอ่าก็แล้วแต่ดูครับดู location ครับสังเกตครับในบ้านมีเบนซ์อีกคันหนึ่งน่าจะเป็น ซี สองสองศูนย์นะครับ แล้วสีถ้าไม่เทาดำก็สีทองเหมือนกันครับคันนี้น่าจะเน้นโช้ครางเป็นหลักนะครับ น่าจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ครับ เพราะงั้นก็คาดการประเมินเอาแล้วกันนะว่า อายุอานามคงไม่น้อย ทำอะไรก็คงต้องระมัดระวังตัว เพราะงั้นรถคันนี้ไม่ได้ซื้อมาเพื่อระบายอารมณ์แน่นอนนะครับ ใช้งานแบบผู้ใหญ่ดูแลบำรุงรักษาให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริงของชีวิตครับ ไม่ฝืนกันจนเกินไป ไม่แต่งจนรถมันรับไม่ไหว เพราะงั้นผมเชื่อว่ารถคันนี้เป็นรถที่ดีครับ อาจจะคิดเอาเองหรือเดามั่วๆก็ที่เหลือบทสุดท้ายท่านเป็นคนสรุปครับ ถ้าคิดว่าใช่กับรถหายากคันนี้จัดไปครับ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เงินอาจจะก้อนใหญ่สักนิดแลกกับความ เป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์ครับ ก็ติดต่อหาเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับ สุดท้ายกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำ